ชักจะเกินไปแล้ว อาม ชุติมาเจอบุกด่าใต้รูปคู่กับแม่ เจ้าตัวทวงถามหาคำอธิบาย ดราม่าของนักร้องลูกทุ่งสาวอาม ชุติมา ชักจะเริ่มลามไปใหญ่โตแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดทางทีมงานไปเจอมาว่า ได้เกิดศึกวิวาทะระหว่างเกรียนคีย์บอร์ดและแฟนๆของสาวอาร์มขึ้น กลางหน้าเฟซบุ๊กของเจ้าตัวเลยทีเดียว เรื่องเกิดขึ้นเพราะนักร้องลูกทุ่งสาว ลงภาพคู่สุดอบอุ่นกับคุณแม่ พร้อมเขียนข้อความว่า เมื่อแม่แอบเล่นโทรศัพท์ แต่ดันมีเกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่งถึงกับบุกมาคอมเมนต์ใต้ภาพแบบรุนแรงจนอึ้งว่า คู่ตอจุดๆๆแห่งปี จนเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่พอใจของเหล่า FC อาร์มแห่เข้ามาโจมตีกลับเป็นจำนวนมากว่า เม้นแบบนี้มันไร้มารยาทและไม่เหมาะสม จนกระทั่งสาวอาร์มต้องเข้ามาคอมเมนต์แตะเบรกสยบความร้อนแรงโดยโพสต์ว่า อธิบายด้วยค่ะ พี่เขาอาจจะเม้นผิดนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน อาร์มบ่เคยคิดว่าจะดังดอก บ่เคยลืมว่ามาแต่ไส แต่มันกะเลือกบ่ได้ ที่สิบ่ให้เป็นข่าว กะต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ